ส่วนเหตุการณ์ตามแนวชายแดนที่เกิดขึ้นณขณะนี้นะคะโดยกัมพูชายังใช้อาวุธยั่วยุสร้างสถานการณ์โดยเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างต่อเนื่องค่ะ จากรายงานของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ยังตรวจพบการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของฝ่ายกัมพูชาอย่างต่อเนื่องนะคะทั้งการใช้อาวุธเพื่อการยั่วยุการเพิ่มเติมอาวุธยุทโธปกรณ์การยิงปืนเล็กขว้างลูกระเบิดใกล้แนวรั้วลวดหนามทั้งที่จังหวัดศรีสะเกษและสุรินทร์การบินโดรนลุกล้ำเข้ามาในแนวเขตแดนใกล้เคียงปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นการพยายามสร้างสถานการณ์ให้ฝ่ายไทยตอบโต้ด้วยอาวุธเพื่อที่จะนำไปสู่การสร้างความชอบธรรมในการปฏิบัติการทางทหารต่อฝ่ายไทยเพื่อสร้างภาพในเวทีนานาชาติว่าฝ่ายไทยเป็นฝ่ายริเริ่มการปฏิบัติการทางทหารและฝ่ายกัมพูชาเป็นผู้ถูกกระทำซึ่งทางนี้ค่ะฝ่ายไทยได้ใช้ความอดทนอดกลั้นไม่ตอบโต้แต่ไม่ประมาทเฝ้าระวังและสังเกตการอย่างใกล้ชิด ส่วนสถานการณ์ที่จังหวัดตราดนายสุเมธตะเพียนทองนายอำเภอบ่อไร่ได้สั่งการให้ทุกส่วนราชการเข้าเวรยามรักษาความปลอดภัยในสถานที่ราชการเตรียมพร้อมเคลื่อนย้ายประชาชนไปพื้นที่ปลอดภัยในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ปะทะตามแนวชายแดนและขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารจากทางราชการและหน่วยงานความมั่นคงอย่างใกล้ชิดเตรียมเอกสารสำคัญและสิ่งของจำเป็นใส่กระเป๋าให้พร้อมหากมีคำสั่งอพยพให้ออกจากพื้นที่ ขณะที่กองป้องกันชายแดนที่ 501 ภูมิภาคทหารที่ 5 ของกัมพูชาได้ส่งหนังสือตอบกลับข้อเสนอจากหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดอย่างเป็นทางการโดยยอมรื้อถอนบ้านหนึ่งหลังและแก้ไขคูสนามตามข้อเรียกร้องแต่ปฏิเสธรื้อบ้านประชาชนอีก2หลังในสวนยางพารา นอกจากนี้พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกท่านยืนยันว่ากรณีข้อพิพาทชายแดนพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้วจังหวัดสระแก้วพื้นที่ดังกล่าวนั้นไม่ใช่พื้นที่พิพาทหรือพื้นที่อ้างสิทธิตาม MOU 2000 แต่เป็นเขตแดนไทยอย่างชัดเจน ขณะที่พลโทอมฤตบุญสุยาท่านแม่ทัพภาคที่ 1 ท่านได้ระบุว่าพื้นที่ในความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 1 มีความซับซ้อนแต่จะทำหน้าที่อย่างเต็มที่เพื่อรักษาอธิปไตยส่วนทางด้านพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านกล่าวว่าการสร้างรั้วในพื้นที่ชายแดนสามารถดำเนินการได้ทันทีหากเป็นพื้นที่ที่ตกลงเรื่องเขตแดนได้แล้วคูสนามหรือคูเลตคือแนวที่ขุดลงในพื้นดินเพื่อใช้เป็นที่กำบังและป้องกันกำลังพลจากการโจมตีของฝ่ายตรงข้าม